Small city thinking, I get why you left. Small-minded people sure know how to trick. I came to the party, I laughed at the jokes you made. I wish that I hadn't, 'cause now.
สวัสดีค่ะทุกคน Welcome back to my channel กันอีกแล้วนะคะ เย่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 สำหรับวันนี้อะให้ดูใกล้ๆ หน้าผมขย่มเองนะจ๊ะเพื่อนสาวบอกเลยว่าลุคนี้นะคะ แต่งตามได้ง่ายนิดเดียวไม่เชื่อละสิ ง่ายจริงๆนะคะ แต่งตามคลิปนี้กันได้เลย แต่ว่าก่อนอื่นก่อนที่จะไปแต่งหน้าลุคนี้กันนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูช่องของ Lukmeerlw เป็นครั้งแรกแล้วยังไม่ได้กด subscribe ก็อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะคะ ส่วนใครที่กดแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยเผื่อครั้งหน้า Lukmeerlw ลงคลิปวิดีโออะไรจะได้ไม่พลาดกันนะจ๊ะ แล้วก็ขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กันก่อนได้ไหมจ๊ะพอสอนอสอคนสวยเฮ้ยฉีดพลังบวกแล้วหนึ่งนะคะอ่ะโอเคค่ะวันนี้เรามาแต่งหน้าออกงานลุค glam glam ลุคนี้กันนะคะ เป็นโทนแบบน้ำตาลที่เราคุ้นเคยแต่ว่าสวยจึ้งกว่าที่เคยนะคะ โอเคค่ะ ไปรับชมกันจ้า เย่ปึ้งตัดกลับมาที่หน้าสดกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มกันตั้งแต่ขั้นตอนการเตรียมผิวกันเลยค่ะ ซึ่งเวลา Lukmeerlw แบบมีไปออกงานหรือว่าไปอีเวนต์ใช่ไหมคะ Lukmeerlw จะชอบมาร์กหน้านะคะ วันนี้จะใช้เป็นมาร์กแบบ Daily Mask ก็คือของ Dr.G ตัวนี้ Quick PHA Mask นะคะ ตัวนี้คือมันสามารถมาร์กได้ทุกวันเลยนะคะทุกคนแล้วก็มาร์กทิ้งไว้แค่ 1-2 นาทีเขาก็แบบให้ความชุ่มชื้นผิวได้ดีแล้วนะคะ อันนี้ก็จะมาร์กทิ้งไว้เลย ในวันแบบสมมติ Lukmeerlw มีไปงานอะไรอย่างเงี้ย Lukmeerlw จะไม่ค่อยบำรุงผิวที่แบบหลายขั้นตอนมากๆนะคะ จะเน้นตัวที่แบบให้ความชุ่มชื้นจึ้งๆ จะได้แบบว่าแต่งหน้าได้แบบง่ายๆแล้วก็เหมือนแบบไม่หยาไม่หยือในระหว่างวันด้วยค่ะ อันนี้ก็แผ่นมาร์กบางดีนะคะ มาร์กไปได้เลยชื้อ แล้ววันนี้หลายคนต้องถามถึงคอนแทคเลนส์แน่เลยว่าใส่ของอะไรนะคะ นี่ Lukmeerlw ใส่ของโอเลนค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นรุ่นสแกนดินะคะ สีฮาเซลจะเป็นสีแบบโทนน้ำตาลน้ำตาลนะคะ ซึ่ง Lukmeerlw มันสวยมากเลยใช้ใน everyday ได้ด้วยนะคะ แบบลายไม่หลอกตาดีจ้ะก็ไปลองดูกันเดี๋ยวแปะพิกัดทั้งหมดไว้ให้ใต้คลิปเหมือนเดิมครบ 2 นาทีแล้วนะคะ ค่อยๆ นวดให้เนื้อ essence เขาซึมเข้าสู่ผิวค่ะ โอเค ต่อมาเราจะลงเป็นเซรั่มกันนะคะ ซึ่งวันนี้ Lukmeerlw choose เป็นน้องคนนี้มาค่ะ La Roche-Posay Mela BT Serum จ้า จะบอกว่าอันนี้คือเป็นเซรั่มตัวโปรดของ Lukmeerlw เลยนะ ถ้าเกิดใครที่ได้ดูคลิป Favorite Skincare ของ Lukmeerlw ไปใช่ปะก็จะเห็นน้องเขาแบบเข้าไปอยู่ในคลิปนั้นด้วยนะคะ คือหลักๆเขาจะช่วยในเรื่องของการแบบว่าลดพวกรอยดำนะคะ แล้วก็ให้ผิวกระจ่างใสได้แบบ it is so จึ้งมาก เพราะว่าใช้มาแล้วเห็นผลจริงนะคะ มันดีมากจริงๆ อยากจะแนะนำและบอกต่อเพื่อนสาวสุดๆ อันเนี้ยขวดที่ 2 ของ Lukmeerlw แล้วนะ ขวดแรกคือชีหมดโปรเบตไปแล้วค่ะ คือดีไม่ดีก็คือต่อขวด 2 แบบไม่รอแล้วนะคะ และเดี๋ยวจะให้ดู texture เนื้อเซรั่มเขานิดนึง คือแบบเนื้อติ๊กถูกนะคะ ถูกต้องมาก คือเนื้อจะมีความเป็นสีแบบม่วงๆแบบนี้ค่ะ เนื้อดูมีความเจ้มจนใช่ปะซิส แต่ว่าเวลาเราเกลี่ยไปแล้วนะคะ มันจะแบบมีความนุ่มๆลื่นๆนะคะ แล้วเนื้อสบายผิวมากทาไปแล้วไม่เป็นคราบด้วยนะคะ ส่วนตัวลูกหมีคือใช้ทั้งตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนเลย แต่ว่าถ้าใช้ตอนเช้าก็แนะนำว่าทากันแดดตามด้วยนะคะ แล้วความชุ่มชื้นก็คือตามที่เห็นเลยนะจ๊ะซิส อันนี้คือแบบมีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วย ตัวนี้เขามีสารตัวเก่งคือเมลาซิลนะคะ เป็นโมเลกุลเอกสิทธิ์ทรงพลังใหม่ค่ะ ที่เขาค้นคว้าวิจัยมายาวนานกว่า 18 ปีนะจ๊ะ เพื่อที่จะแบบว่าสู้แล้วก็ปกป้องกับปัญหาจุดด่างดำค่ะ เรียกได้ว่าคือค้นคว้าวิจัยมายาวนานขนาดนี้คือชีก็ต้องดีแล้วปะแถมเขายังผสาน 10% niacinamide นะคะ ช่วยลดเลือนจุดด่างดำแล้วก็มี carnosine ค่ะ ช่วยเรื่อง antioxidant นะคะ จัดการกับปัญหาภายนอกที่จะมาทำร้ายผิวของเรา คือลูกหมีว่าเขาเป็นสูตรที่ครบมากๆเลยนะ คือเรียกได้ว่าจัดการกับปัญหาผิวได้ตั้งแต่แบบก่อนเกิดนะคะ รวมถึงแบบว่าช่วยลดเลือนพวกรอยจุดด่างดำที่อยู่บนผิวของเราณตอนนี้ แถมยังช่วยป้องกันไม่ให้เกิดรอยจุดใหม่ๆในอนาคตของเราด้วยนะคะซิส เรียกได้ว่า it is so จึ้งค่ะปรบมือ อย่างก่อนหน้านี้คือลูกหมีก็มีปัญหาแบบสีผิวไม่สม่ำเสมอใช่ไหมคะแล้วก็แบบมีรอยดำจากสิวเนาะเพราะว่าเราเป็นประจำเดือนเราก็แบบไปแกะมันนั่นแหละนะแต่ว่าลูกหมีก็คือใช้น้องคนนี้หลังจากที่เกิดรอยดำใช่ไหมคะใช้มาสักระยะหนึ่งน่าจะแบบว่า 2-3 สัปดาห์มันจะรู้สึกได้แล้วว่าผิวหน้าของเราอะดูมีความกระจ่างใสขึ้นด้วยนะคะ รอยดำต่างๆ ก็จางลงนะคะ รอยดำใหม่ก็ไม่ขึ้นแล้วด้วยนะคะซิสลูกหมีว่าเป็นเซรั่มที่ช่วยเรื่องของการลดรอยดำได้ดีมากๆนะคะ แถมเขาอ่อนโยนด้วยใครที่ผิวบอบบางแพ้ง่ายก็ใช้ได้ เพราะว่าเขาเป็นสูตร hypoallergenic นะคะ ก็คืออ่อนโยนแบบสุดๆเอาเป็นว่าเพื่อนสาวคนไหนนะคะ ที่มีปัญหาผิวที่ลูกหมีบอกไปนะคะ ใครที่เป็นรอยดำฝังลึกใช้แบบว่าอะไรมามากมายก็ไม่หายสักทีนะคะ เปิดใจเล็กๆน้อยๆให้น้องคนนี้ได้เลยนะจ๊ะค่าตัวน้องก็จะอยู่ที่ประมาณ 2,150 บาทค่ะ แต่จะบอกว่าชีจัดโปรบ่อยอยู่นะคะ เพื่อนสาวก็สามารถไปติดตามดูกันไว้ได้เลย รับรองว่าจะได้ราคาพิเศษกันแน่นอนนะคะ หาซื้อก็ได้ง่ายมากๆด้วยเดี๋ยวลูกหมีขึ้นสถานที่ซื้อไว้ให้ตรงนี้นะคะปึ้งไปลองดูกันค่ะทางนี้ก็คือ love ชีจริงๆจ้ะต่อมานะคะ ลูกหมีจะลงเป็นมอยเจอไรเซอร์นะคะ วันนี้ใช้เป็นของ Bobbi Brown ค่ะทุกคนตัวนี้คือจะเป็นเหมือน base makeup ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นมอยเจอไรเซอร์ด้วย คือเวลาที่ลูกหมีจะแต่งหน้าออกงาน ลูกหมีจะชอบใช้น้องเขาเพราะเหมือนเขาทั้งให้ความชุ่มชื้นผิวได้ดีนะคะ และที่สำคัญคือช่วยแบบว่าทำให้ makeup มันดูสวยในระหว่างวันด้วยทาไปได้เลยนะคะ เห็นไหมคะผิวมันจะดูชุ่มชื้นขึ้นมาเลย เมื่อกี้ลูกหมีลืมกดอัดอีกแล้วค่ะ แต่ว่าไปลงกันแดดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็คือกันแดดลงของอะไรก็ได้เลยแค่แบบขอให้ไม่ไปกวนกับ makeup ก็พอนะคะ ต่อมาลูกหมีจะใช้เป็น tone up base นะคะ จะบอกว่าวันที่แบบว่าถ้าเราต้องการแต่งหน้าให้ดูถ่ายรูปขึ้น มีความหน้าดูป๊อปมากขึ้นนะคะ แนะนำให้ใช้พวก tone up ค่ะ วันนี้ใช้เป็นของ Dior Snow อันนี้คือลูกรักตัวโปรดของลูกหมีเลยในช่วงนี้ใช้น้องบ่อยมาก อันนี้จะเป็น UV base นะคะ SPF 50 PA ด้วยกัน 3 บวกค่ะ มันจะช่วยทำให้ผิวหน้าของเราดูมีความกระจ่างใสขึ้น เดี๋ยวลูกหมีทาให้ดูข้างนึงก่อน แล้วก็เขาแบบไม่เป็นคราบด้วยเนื้อเกลี่ยง่ายแล้วสบายผิวมากๆนะคะ เห็นป้าผิวมันจะดูมีความกระจ่างใสขึ้น แต่ว่าไม่ได้ทำให้หน้าเราวอกแล้วก็ลอยนะคะ มันจะแบบผิวดูสวย glow ขึ้นมาแบบงงๆนะคะ ข้างนี้คือยังไม่ลงเห็นไหมอ่ะมันจึ้งมาก อันนี้ลูกหมีชอบมากนะคะ ใช้ตลอดเวลาจะไปออกงานในช่วงนี้ทาสองข้างได้เลย ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะลงเป็นรองพื้นกันค่ะ วันนี้ลูกหมีจะใช้เป็นของ Lancôme นะคะ Teint Idole Ultra Wear ตัวโปรดของเราเลยนะคะ 4125W ซึ่งลูกหมีลงงานผิวมีความฉ่ำแล้วใช่ไหมคะ ลูกหมีจะชอบเลือกรองพื้นที่เป็นเนื้อ matte ค่ะ เพราะว่าต้องการให้แบบมันแนบผิวได้ดีนะคะ ถ้าเกิดเลือกเนื้อที่dewy เกินไปลูกหมีกลัวว่าหน้ามันจะแบบหยาในระหว่างวันได้ค่ะ ซึ่งเวลาลูกหมีใช้ลูกหมีจะใช้แบบว่าน้อยมากๆนะคะ ในการลงงานผิวเลยเดี๋ยวลูกหมีจะใช้คู่กับ spatula นะคะ ในการแบบว่าเกลี่ยเจ้าตัวรองพื้นให้แนบผิวก่อน แล้วก็ปาดไปได้เลยชึบ เสร็จแล้วลูกหมีจะใช้คู่กับแปรงแบนกรีมนะคะ คนดีคนเดิมของซิสนะจ๊ะใช้ด้านหัวฝั่งใหญ่ค่ะ ในการแบบว่าปาดให้รองพื้นแนบผิวได้เลย ให้ finish ที่ดูแบบเนียนกลืนไปกับผิว แล้วมันจะแบบให้ความธรรมชาติไม่หนาจนเกินไปนะคะ แล้วมันจะแบบไม่หยาไม่เยิ้มในระหว่างวันด้วย แล้วคือขนแปรงนุ่มมากนะคะ อันนี้เขาจะเป็นแปรงปลายตัดใช่ปะมันก็จะเข้ากับรูปหน้าได้ดีมากๆนะคะ แล้วหนึ่งแท่งคือได้ทั้งหัวเล็กหัวใหญ่เรียกได้ว่าคุ้มสุดๆนะคะ ใครที่ยังไม่มีก็คืออยากจะแบบว่าไปเสิร์ฟที่หน้าบ้านเพื่อนสาวมากๆเลยนะคะ อันนี้คือแบบพร้อมเสิร์ฟสุดๆ อยากให้ทุกคนได้ลองนะคะ งานผิววันนี้ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลงคอนซีลเลอร์กันนิดนึงนะคะ เพื่อปกปิดพวกรอยคล้ำใต้ตาค่ะ วันนี้ลูกหมีจะใช้เป็นของ Hourglass นะคะ ต้องการความแน่นความตึบนิดนึง อันนี้ก็ยังเป็นคอนซีลเลอร์ลูกรักอยู่ค่ะ คือแบบเนื้อเกลี่ยง่ายสบายผิวและปกปิดแบบจึ้งมากๆนะคะ แต้มไปได้เลย อันนี้ลูกหมีใช้สีโอ๊ตนะคะ จะเป็นสีที่แบบค่อนข้างพอดีกับผิวลูกหมีเลย เสร็จแล้วลูกหมีจะใช้แปรงแบนกรีมเหมือนเดิมนะคะ ใช้หัวฝั่งแปรงเล็กนะคะทำการเกลี่ยเลยจ้า ตัวรองพื้นเมื่อกี้คือที่ลูกหมีชอบใช้ของ Lancôme เวลาออกงาน เพราะว่าเขาแบบติดทนดีนะคะ แล้วก็ปกปิดแบบไม่ได้หนาตึ๊บจนเกินไปนะคะ สามารถ build layer ได้ แล้วก็ลูกหมีจะขอเพิ่มเทคนิคอีกนิดนึงนะคะสำหรับวันที่เราต้องการให้รองพื้นมันแนบผิวได้ดีจึ้งๆนะคะ ให้ใช้พวกฟองน้ำค่ะทุกคน หรือว่าเป็น puff cushion อะไรก็ได้นะคะทำการกดๆเนื้อรองพื้นเขาเข้าไปอีกทีค่ะ ให้เขาแบบแนบผิวอีกทีนึงนะคะ มันจะแบบแนบได้แบบจึ้งมากขึ้นค่ะ จริงๆในวันแบบว่าสบายๆลูกหมีก็คือจะไม่ค่อยได้ใช้ฟองน้ำในการตบทับอีกทีนะคะ เพราะว่าอยากให้มันได้งานผิวแบบสวยๆใช่ไหมคะ เพราะแปรงของเรามันทำแบบงานผิวได้จึ้งอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าต้องการความตึบแนะนำให้ใช้ฟองน้ำกดเลยค่ะ ตบตบตบแบบนี้ได้เลย ต่อมาเขียนคิ้วนะคะ งานคิ้ววันนี้ลูกหมีจะเขียนแบบว่าพิถีพิถันนิดนึงนะ เพราะว่าอยากให้แบบได้คิ้วสวยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเขียนด้วยดินสอก่อน อันนี้ของ 1000 Hour นะคะ อันนี้เป็นแบรนด์ที่แบบว่าจึ้งมากเหมือนกัน ลูกหมีเพิ่งได้ลองมาเมื่อไม่นานนะคะแล้วรู้สึกว่าทำได้ดี อันนี้สี medium brown นะคะ ลูกหมีจะวาดไปที่โครงคิ้วของเราก่อนเลย เริ่มจากฐานคิ้วก่อนแล้วก็ค่อยๆลากไปที่หางคิ้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยถมสีข้างในคิ้วนะคะ เริ่มจากแบบว่าวาดโครงคิ้วก่อน แล้วก็เวลาเขียนคิ้วพยายามอย่าให้เกินช่วงหางตาของเราตรงนี้นะคะ คิ้วจะได้ดูไม่ตกหน้ามันจะได้ดูแบบว่า ไม่แบบดูเศร้านั่นเอง เวลาเขียนคิ้วก็ต้องใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆวาดไปเลย อันนี้หัวเล็กเขียนง่ายมากลูกหมีชอบนะคะ แล้วก็ใช้ฝั่งหัวแปรงค่ะทำการ blend สีคิ้วอีกทีนะคะ ปัดๆช่วงหัวคิ้วนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวลูกหมีจะขอใช้แบบฝุ่นค่ะทุกคนของเคสนะ อันนี้คือลูกหมีก็ชอบมากๆเหมือนกัน อันนี้สี EX4 นะคะ จะเป็นโทนแบบว่าน้ำตาลธรรมชาติประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวลูกหมีจะใช้สีนี้กับสีนี้นะคะทาผสมกันแล้วก็ทำการแบบว่าถมสีไปที่คิ้วของเรานิดนึงค่ะ เพิ่มให้แบบว่าเขาดูมีมิติ แล้วก็ดูแบบมีความแบบเต็มมากขึ้นนะคะ แล้วสีก็จะติดโทนมากขึ้นด้วยลูกหมีใช้กับแปรงที่มาในตลับเลย เราจะไม่ไปเน้นตรงหัวคิ้วมากนะคะ ลูกหมีจะเริ่มตั้งแต่กลางคิ้วจนถึงหางคิ้ว แล้วก็ช่วงบริเวณหางคิ้วลูกหมีจะแต้มเป็นสีที่เข้มที่สุดค่ะ ใช้เป็นสีนี้วาดไปที่หางคิ้วนะคะ เพราะว่าหางคิ้วจะเป็นส่วนที่หลุดบ่อยและหลุดง่ายมากๆ เห็นไหมคะ ข้างที่เราเติมคิ้วมันจะดูเต็มมากกว่าแค่เขียนโดยดินสออย่างเดียว เห็นไหม ดูแบบว่ามีมิติขึ้นมาเลย ทำอีกข้างหนึ่งเลยค่ะ ต่อมาลูกหมีจะใช้ดินสออันเดิมเลยนะคะทำการเก็บรายละเอียดตรงหัวคิ้วของเราค่ะ จับแบบเบาๆ ไม่ต้องลงน้ำหนักมือมากนะคะ แล้วก็จับแบบปลายๆของดินสอค่ะ ค่อยๆตวัดตรงหัวคิ้วขึ้นแบบนี้ จะช่วยทำให้แบบว่าหัวคิ้วเราดูมีความเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะคะ ฟึบฟึบค่อยๆตวัดให้เหมือนแบบเป็นเส้นขนคิ้วจริงของเราค่ะ คิ้วที่ได้นะคะ ก็จะประมาณนี้เลย อันนี้คือคิ้วไม่ได้แหว่งนะคะ มันเป็นแสงที่แบบตกกระทบนะคะ คือคิ้วมันจะได้ประมาณนี้ ต่อมาเราจะใช้มาสคาร่าคิ้วของเคสเหมือนกันค่ะ อันนี้จะเป็นสี BR1 นะคะ ออกเป็นโทนแบบว่าน้ำตาลธรรมชาติธรรมชาติเลย ประมาณนี้ค่ะใครที่ผมประมาณลูกหมีก็ใช้สีนี้ก็ได้นะ เราจะทำการวาดทับไปที่ขนคิ้วของเราค่ะ งานคิ้วต้องเนียบนิดนึงนะคะ ปึ๊บ เสร็จแล้วก็ค่อยๆ ปัดไปตามแนวขนคิ้วเลยค่ะ ทำข้างนี้ด้วย perfect เดี๋ยวต่อมาลูกหมีจะขอฉีดเป็นแบบสเปรย์น้ำแร่นะคะ ในการแบบว่าเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวของเรานิดนึงนะคะ ลูกหมีไปดูเห็นแบบว่าช่างแต่งหน้าหลายๆคนนะคะ เขาใช้แบบว่าสเปรย์น้ำแร่ฉีดระหว่างเราแต่งหน้าด้วย มันจะได้แบบเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวของเรานะคะนี่ลูกหมีก็จะฉีดไปเลย <sighs> สดชื่นสุดๆ ต่อมานะคะ มาต่อกันที่งานตา เฮ้ย งานตาแล้วนะ จะบอกวันนี้งานตาคือติด glam นะคะ แต่ว่าเป็น glam ที่ It's so easy เหมือนเดิมค่ะ อันดับแรกลูกหมีจะใช้เป็น eyeshadow stick นะคะ อันนี้ของ Rare Beauty ใครชอบสีประมาณแบบว่าน้ำตาลน้ำตาล feel นี้นะคะ คือควรมีเลย อันนี้คือใช้สีเดียวก็สวย หรือว่าใช้ผสมกับ eyeshadow ที่เป็นเนื้อฝุ่นก็สวยนะคะ อันนี้สี Growth จะทาไปทั่วเปลือกตาของเราเลย การใช้พวก eyeshadow stick อะค่ะ มันจะช่วยทำให้ eyeshadow ที่เป็นแบบฝุ่นติดทนมากขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ต้องรีบเกลี่ยนิดนึง เพราะว่าถ้าเกิดว่าเกลี่ยช้าคือนางจะแบบติดทนแล้วมันจะไม่ขยื่นนะคะ เห็นปะสวยมากแล้วเห็นสีไหมคะ มันจะมีความแบบเหลือบๆน้ำตาลนิดนึงเนาะ ทาบริเวณหางตาล่างด้วยค่ะ แล้วก็ใช้นิ้วเกลี่ยเหมือนเดิม ทาออกมาตรงนี้ได้เลย มันจะดูเลอะๆนิดนึงนะคะ เรารีบเกลี่ย ต่อมานะคะ เดี๋ยวเรามาเพิ่มอายแชโดว์แบบฝุ่นกันนิดนึง พูดไปก็จะหาว่าโมใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เชื่อไหม ไม่เชื่อละสิ เดี๋ยวจะทำให้ดูว่าแบบมันใกล้แล้วจริงๆนะคะ ลูกหมีจะใช้เป็น palette ของ Dior อันนี้สีเบอร์ 003 นะคะ Amber Neutral เป็นสีที่ลูกหมีใช้บ่อยมากๆจริงๆ แล้วทุกครั้งที่หยิบใช้ก็คือไม่เคยผิดหวังชีเลยนะคะ แบบสีสวยนวลละมุนสุดๆ เดี๋ยวลูกหมีจะใช้สีน้ำตาลสีนี้ค่ะ สีเดียวเลย ทาไปชิดเปลือกตาของเรานะคะ แล้วก็ไล่สีเขาขึ้นมาให้แบบช่วงชิดโคนขนตาเป็นสีเข้ม แล้วก็ค่อยๆไล่ให้มาอ่อนๆค่ะ เสร็จแล้วใช้สีเดิมนะคะ ทาช่วงบริเวณหางตาด้วยค่ะ ฟุ้งๆขึ้นมาตรงหัวตาตรงนี้ได้เลย ต่อมานะคะ ลูกหมีจะใช้สีที่เป็นสีเข้มสุดอันนี้ ทาคัดเบ้าบริเวณหางตาค่ะ เคาะแปรงนิดนึงสีจะได้ไม่เข้มจนเกินไป แล้วเดี๋ยวเราค่อยๆบิ้วสีเอาค่ะ การคัดเบ้าจะช่วยให้ตาเราดูมีมิติมากขึ้นนะคะ ใจเย็นๆค่อยๆคัดแบบนี้ปึ๊บ เสร็จแล้วที่เลอะๆเดี๋ยวเราใช้หัวแปรงสะอาดๆนะคะทำการเบลนเลย ให้แบบว่าเขามีความกลืนๆกันนะคะ มันจะได้แบบไม่เป็นแบบรอยต่อเนาะ เสร็จแล้วลูกหมีจะใช้สีเดิมนะคะ แต่ว่าเปลี่ยนขนาดหัวแปรงเป็นขนาดประมาณนี้ค่ะ เล็กๆนิดนึง แล้วก็วาดไปที่หางตาของเรานะคะ เป็นการเพิ่มมิติให้หางตาเราค่ะ ค่อยๆเบลนเขามาแบบนี้เลย มันจะได้เป็นการเชื่อมสีระหว่างตาบนกับตาล่างนะคะ วันนี้เราจะมีความแบบแต่งตาเข้มนิดนึงนะคะ ลูกหมีจะลากมาแค่ครึ่งตานะคะ จะไม่ได้แบบว่าทามาจนถึงหัวตานะ โอเค เสร็จแล้วดัดขนตากันค่ะ ที่ดัดขนตาของชูอุเอมุระคนเก่งคนเดิมค่ะ วันนี้เราจะติดขนตากันนะคะซิสให้แบบว่ามันจึ้งมันสะพรึงคนทั้งงานก็คือ it's me hi ทุกคนต้องเห็นฉันจ้า เพราะว่าฉันจะเฉิดฉายนะจ๊ะ ฉันจะแบบว่าไม่จมอยู่แบบนั่งนิ่งๆไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวก่อนจะไปปัดมาสคาร่าติดขนตานะคะ เดี๋ยวขอเขียนอายไลเนอร์กันก่อนค่ะ วันนี้ใช้เป็นแบบดินสอนะคะ เลือกตัวเก่งของซิสได้เลยค่ะ ลูกหมีจะขอเลือกเป็นของ Can Make นะคะ อันนี้สีดำเลยค่ะ คือไม่แพนด้าแล้วก็หัวลื่นเขียนง่ายนะคะ หัวเขาเล็กมากๆ ลูกหมีจะเขียนเข้าไปแบบว่าชิดโคนขนตาของเราตรงนี้ก่อน เป็นการแบบว่าเพิ่มมิติให้กับตาเราด้วยนะคะ ถ้าทุกคนดูเห็นไหมคะเพราะเวลาเราเขียนเข้าไปแบบว่าตรงชิดโคนขนตาตาเราจะดูมีมิติมันจะดูแบบเหมือนสีมันเข้มขึ้นข้างนี้มันจะโล่งๆอยู่ไม่รู้ทุกคนเห็นไหมในกล้องนะคะเดี๋ยวเราทำสองข้างเหมือนกันเลยนะคะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปทำข้างนี้เดี๋ยวลูกหมีขอวิงหางอายไลเนอร์ออกมานิดนึง ชื้อ อันนี้ต้องใช้ทักษะส่วนตัวนะคะฝึกบ่อยๆเดี๋ยวจะได้เองค่ะนี่เส้นอายไลเนอร์มาละต่อมาทำอีกข้างหนึ่งเลย เสร็จแล้วนะคะลูกหมีจะใช้ดินสออายไลเนอร์เหมือนเดิม วาดช่วงบริเวณหางตาล่างด้วยค่ะ ค่อยๆวาดนะการใช้อายไลเนอร์วาดเข้าไปอะค่ะมันจะทำให้เหมือนว่าเส้นอายแชโดว์ที่เราวาดไปก่อนหน้านี้ค่ะมันติดทนมากขึ้นแล้วก็สีมันจะแบบดูชัดมากขึ้นเห็นไหมคะเห็นป้าตาก็จะดูเฉี่ยวขึ้นมาเลยเฮ้ยสวยมากนะคะอันนี้คือมันจะแห้งเร็วนิดนึงเพราะฉะนั้นแล้วพอวาดไปแล้วให้ใช้หัวแปรงค่ะที่เป็นปลายแบบนี้ ไปตัดแบบนี้นะคะค่อยๆ blend เขาให้มันดูมีความฟุ้งๆไม่เป็นเส้นดินสอแข็งๆจนเกินไปค่ะรีบเกลี่ยนิดนึงอาจจะดึงหางตาออกแบบนี้ค่ะเวลาเกลี่ยเห็นไหมล่ะค่าได้ค่าโอเคทำอีกข้างหนึ่งนะคะเราจะวาดแค่ครึ่งตาล่างค่ะ จะไม่ไปยุ่งกับหัวตานะก็ใช้แปรงเกลี่ยแล้วก็ลากออกมาประมาณนี้ค่ะ feel smoky eye เบาๆแต่ว่าเราจะแบบไม่ได้ถึงขั้น smoke หนักมากต่อมานะคะเดี๋ยวลูกหมีจะเขียนอายไลเนอร์แบบ pencil นะคะที่เป็นแบบหัวแปรงแบบนี้เพิ่มเส้นให้มันดูคมมากขึ้นตรง หางตาบนนะคะอันนี้คือมันจะเป็นของ Beach with Brain มันมาแถมกับเจ้าตัวตลับที่เป็นอายแชโดว์ลูกหมีไม่แน่ใจว่าเขามีขายแยกไหมนะอันนี้ใช้อายไลเนอร์อะไรก็ได้ที่ทุกคนมีได้เลยนะคะ วาดทับเส้นเขาให้เส้นมันดูคมมากขึ้น อันนี้สีดำค่ะถ้าเกิดใครเขียนอายไลเนอร์สีน้ำตาลก็ใช้เป็นสีน้ำตาลได้นะคะค่อยๆเก็บรายละเอียดต่อมามาที่งานแก้มนะคะวันนี้จะใช้เป็นแบบ liquid blush ก่อนค่ะใช้ของ Rare Beauty นะคะสี Hope ลูกหมีขอ warm ที่หลังมือก่อนเพราะว่าแบบจะทาเป็น base แก้มเฉยๆค่ะวันนี้เราจะลงทั้งแบบเนื้อ liquid แล้วก็แบบเนื้อฝุ่นเลยเพิ่มความติดทนนะคะเสร็จแล้วลูกหมีจะใช้กับแปรงแบนกรีมนะคะคนเก่งคนเดิมใช้กับหัวแปรงอันใหญ่ค่ะ tap ๆแบบนี้เสร็จแล้วก็ค่อยๆ blend ไปที่แก้มของเราค่ะเห็นปะเข้าพอดีกับแก้มมากนะคะแล้วจะรออะไรอยู่คะต้องตำแล้วไหมแล้ววันนี้ลูกหมีอยากได้แก้มที่ดูแบบเฉี่ยวขึ้นแบบนี้นะคะเพราะว่าอยากได้ลุคที่ดูแบบว่ามีความ fierce นิดนึงนะคะจะไม่เน้นหน้าแก้มตรงนี้เลยจะไปทางข้างๆเลยค่ะตรงโหนกแก้มเสร็จแล้วลูกหมีขอ contour เก็บกรอบหน้านิดนึงนะคะวันนี้ใช้เป็นของจองแซมมนนะคะอันนี้ลูกหมีชอบมากเหมือนกัน Skin Nuder Shading Pad นะคะจะมีด้วยกันทั้งหมด3สีใน1ตลับแบบนี้เลยเรียกได้ว่าคุ้มสุดๆวันนี้ลูกหมีจะใช้3สีผสมกันเลยนะคะแต่ว่าจะเปลี่ยนมาใช้กับแปรงแบนกรีมนิดนึงแต่จริงๆเขาจะมีแปรงมาให้ด้วยนะคะอันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนถนัดได้เลยแต่ลูกหมีชอบใช้แปรงของตัวเองเพราะรู้สึกว่าแบบมันเข้ากับกรอบหน้าได้ดีค่ะ เสร็จแล้วก็แท็บๆไปที่กรอบหน้าได้เลย เห็นไหมมันเข้ากับแบบกรอบหน้าได้ดีมากนะคะ ส่วนตรงสันจมูกลูกหมีจะเปลี่ยนมาเป็นแปรงหัวจิ๋วๆแบบนี้นะคะ แล้วก็แต้ม2สีผสมกัน เคาะนิดนึง เริ่มตั้งแต่ตรงนี้ค่ะ ค่อยๆ blend ลงมา ไม่ต้องลงน้ำหนักมือมากนะคะ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้แบบว่าฟาดฟาดเห็นสันชัดๆก็ได้เลย แต่ว่าอันเนี้ยของลูกหมีคือชัดไปแล้ว เดี๋ยวใช้มือถูๆออกนิดนึง หมีชอบแบบเบาๆพอ มาละงานจมูกดูสันเป็นคม เส้นผมก็ทำไฮไลท์ <laughs> ไม่ได้ทำนะจ๊ะ เลิกทำไปแล้วไฮไลท์ โอเค เกือบจะ finally นะคะ ต่อมาของานแก้มอีกนิดนึงนะคะ ผู้หญิงคนนี้คือไม่จบไม่สิ้นนะคะ เป็นคนที่เอาใจยากสุดๆ คือจะลงอะไรนักหนานะคะลูกหมีขอเติมแบบฝุ่นนิดนึง อันนี้ของ MAC Cosmetics นะคะ สี Naturally Forest เป็นสีที่สวยมากทาเดียวๆก็สวย แต่ว่าถ้าเกิดทาผสมกับสีอื่นๆ ก็คือยิ่งสวยนัวไปเลยค่ะ มันจะออกเป็นโทนแบบว่าพีชพีชประมาณนี้นะคะ ใช้กับแปรงของลูกหมีก็ได้อันเนี้ยใช้กับหัวใหญ่ได้เลยนี่ แล้วก็ปัดไปที่ตรงแก้มเรา บิ้วสีทับนะคะ ตรงที่เราลง liquid blush ไปเมื่อกี้ค่ะ แล้วก็ใช้แปรงที่เป็นแบบแปรงปลายตัดแบบนี้ค่ะ ค่อยๆ blend ขึ้นมันจะได้เข้ากับโหนกแก้มของเราพอดี สีสวยมากๆเลยอะสีเนี้ยลูกหมีชอบมากอะเสร็จแล้วขอเซตทุกอย่างด้วยแป้งฝุ่นอัดแข็งนะคะ อันนี้ของ Charlotte Tilbury บอกเลยว่าอันนี้คือเป็นแป้งที่แบบคุมมันดีและได้ผิวที่เบลอสวยมากๆจริงๆลูกหมีลงไปแล้วนิดนึงนะคะ เมื่อกี้แต่ว่าลืมกดอัดอีกแล้ว เดี๋ยวเรามาลงไปพร้อมๆกันอีกทีค่ะ ใช้คู่กับแปรงแบนครีมนะคะปาดแบบนี้ได้เลยคือสามารถใช้กับเนื้อฝุ่นได้อย่างที่บอกไปนะคะเคาะแป้งหน่อย แล้วก็อันนี้ลูกหมีใช้สีที่สว่างที่สุดเลยคือสีแฟร์นะคะ แนะนำว่าให้ทุกคนใช้แป้งที่มีความสว่างนิดนึงเวลาที่เราแบบต้องการออกกล้องหรือว่าบางทีเวลาเราไปงานใดๆอะค่ะ ลงช่วง T-zone แบบนี้มันจะช่วยทำให้หน้าเราดูป๊อปขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเราลงตรงหน้าแก้มตรงนี้เราใช้แป้งที่เป็นสีสว่างค่ะ จะช่วยทำให้หน้าเราดูแบบดูอ่อนเยาว์ดูแบบว่าดูเด็กลงอะลูกหมีบอกไม่ถูกนะคะ ให้ทาตรงนี้เลย เห็นแบบว่าเทคนิคช่างแต่งหน้าเขาชอบใช้กัน แล้วก็ส่วนตัวคือเอามาใช้รู้สึกว่ามัน work ด้วยนะคะทาไปได้เลย เห็นไหมผิวมันแบบเบลอเนียนแบบสุดๆนะคะ ที่ลูกหมีเน้นช่วง T-zone เพราะว่าเหมือนมันเป็นจุดที่หน้าเราอาจจะมันง่ายในระหว่างวันบวกกับเป็นจุดที่เหมือนแสงตกกระทบนะคะ เวลาถ่ายรูปใดๆมันจะได้ดูแบบสวยดูป๊อปขึ้นมา โอเค ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ มาไฮไลท์กันสักหน่อยของ Benefit อันนี้ลูกหมีชอบมากเหมือนกัน คือมีอยู่ช่วงนึงมันโซเอาไปใช่ปะคืออยู่ของก็หมดแบบสุดๆนะคะ ลูกหมีไม่แน่ใจว่าตอนนี้เขาเติมของหรือยังนะ แต่ว่ามันเป็นไฮไลท์ที่แบบเนื้อสวยแพงมากๆนะคะ ลูกหมีใช้กับนิ้วมือเลย แต้มไปที่แก้มค่ะ เห็นปะ คือแบบโอ้โห มันจึ้งมากจริงๆค่ะ ค่อยๆเกลี่ยนะ ปัดช่วงโหนกแก้ม สันจมูกนิดนึง แล้วก็ช่วงหางคิ้วค่ะ ช่วงที่แสงตกกระทบแหละค่ะ หน้าเราก็จะมีความพุ่งขึ้นมาแล้ว ก็จับปากนิดนึงค่ะ ต่อมานะคะ ลูกหมีขอขยับมางานตานิดนึงได้ไหมก่อนจะไปงานปากปิดจบกันนะคะ อยากเพิ่มความ glitter ตรงตานิดนึงอ่ะ ลูกหมีจะใช้ palette เดิมเลยนะคะ ใช้สีนี้ ใช้กับนิ้วมือเนี่ยแหละ ลูกหมีว่า glitter ใช้กับนิ้วมือคือมัน is so จึ้งที่สุดแล้วนะคะ แล้วก็ทาไปที่กึ่งกลางตา มันจะมีความเหลือบๆวิงวิงนิดนึง คือใครชอบงาน matte matte จริงๆ จะไม่ลงตัว glitter อันนี้ก็ได้นะคะ เห็นไหม สีมันสวยมากๆเลยอ่ะ โอเค พอใจแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวใช้สีเดิมนะคะ ทาช่วงบริเวณหัวตาตรงนี้ด้วย เป็นการเปิดไฟให้ตาเราจิ๊ดหนึ่ง เสร็จแล้วมางานลิปสุดท้ายกันค่ะ วันนี้จะทาเป็นลิปโทนน้ำตาลที่แบบมันสวยนะคะ ใครชอบโทนน้ำตาลคือ ตามได้ทุกตัวเลย อันนี้ลูกหมีจะลงเป็น lip liner ก่อนของ Make Up Forever สี Anywhere Caffeine ค่ะ เป็นสีน้ำตาลที่ถูกต้องมาก เขียนไว้ที่ขอบปากของเราก่อนเลยนะคะ อันนี้ข้อเสียคือลูกหมีว่ามันต้องแอบเหลาอะแต่ว่าสีมันสวยมาก แล้วเนื้อดินสอคือมันเขียนง่ายค่ะ สีน้ำตาลที่ถูกต้องมากๆ แล้วก็ลูกหมีใช้นิ้วมือ blend ได้เลย สีเขาชัดค่ะ แล้วก็ค่อนข้างติดทนนะตัวนี้ ต่อมาจะลงเป็นนี่ของ Maybelline นะคะ Super Stay Vinyl Ink อันนี้สี 120 สีที่สวยที่สุด แต่ว่ามันจะแบบต้องรอให้น้องเขาเซ็ตตัวหน่อยนะคะ ทาเสร็จแล้วทิ้งไว้แป๊บหนึ่ง แล้วมันจะมีความฉ่ำๆวาวๆนิดนึงนะคะ นูดน้ำตาลที่ถูกต้องค่ะ เสร็จแล้ว top ด้วย gloss นะคะของ Maybelline เหมือนกัน Lifter Gloss สี 008 นะคะ เป็นโทนน้ำตาลเหมือนกันแต่น้ำตาลแบบ สวยสุดๆ เฮ้ย แล้วความฉ่ำคือแบบ จุกๆค่ะ อันนี้ไม่ติดทนนะคะ เป็น feel gloss เฉยๆ ลูกหมีก็เลยต้องทาเจ้าตัวไวนิลเมื่อกี้ก่อน เพราะว่าตัวเมื่อกี้จะช่วยทำให้ลิปติดทนกับริมฝีปากเรา เวลาความฉ่ำความวาวหายไปนะคะ หน้ามันจะได้ไม่ซีดเนาะ Finally เรียบร้อยแล้วนะคะ แอบไปติดขนตามานิดนึงนะคะ นี่เป็นขนตาแม่เหล็กของ w o s a d o ลูกหมีจำเลขไม่ได้ว่าแบบรุ่นไหนนะคะ เดี๋ยวใส่ไว้ให้พิกัดใน description box เนาะแล้วก็อันนี้ไปทำเผ้าทำผมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ มีใครอยากให้ทำ how to แบบว่าทำผมไหมลูกหมีลงใน TikTok ไปนะคะ ก็ไปตามดูกันได้เลยนะจ๊ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะหูวันนี้คือแบบสวยติด glam วันนี้คือแบบว่า glam สุดๆนะคะ แล้วก็เมคอัพที่ใช้สกินแคร์ที่ใช้ก็คือเราเลือกมาแล้วว่าสามารถนำไปแต่งตามกันได้นะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบใจกันนะคะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ลูกหมีด้วยนะคะ จะได้มีแบบว่าแรงฮึดสู้ในการทำคลิปต่อๆไปให้เพื่อนสาวกันนะจ๊ะ วันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเหมือนเดิมที่ดูกันจนจบจนถึงตอนนี้นะคะ อย่าลืมไปแต่งตามกันดูนะ แล้วก็แต่งออกมาแล้วเป็นยังไงก็เมาท์มอยกันได้นะคะ ครั้งหน้าอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์มาได้เหมือนเดิมนะจ๊ะ วันนี้ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย เย้ วันนี้ทุกอย่าง โซจึ้งค่ะ